ก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับงานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็มีมีเพื่อนๆจากวงการนะคะ เข้ามาร่วมยินดีแสดงความยินดีเยอะแยะมากมาย น้องนาริตะไม่สบายนะคะ ไม่ได้มาก็มีแต่เพียงน้องโตเกียวนะน้องโตเกียวนะคะที่มาอยู่กับพ่อบิ๊กนะคะ แล้วก็ศิลปินโตเกียวมิวสิกก็ให้ของขวัญนะคะกับบอสนะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ช่อ เงินนะคะจากบ้านฮักน้องบิ๊กนะคะ และก็จาก พี่ดิวนะคะพี่ดิว support น้องบิ๊กนี่แบบว่าเป็นช่อเงินแบบว่าอย่างใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ดิวนะคะ ขอให้สินค้าของพี่ดิวคือขายดีปังปังปังเป็นพันล้านเลยนะคะ ที่ support น้องบิ๊กอันนี้คือน้องยูรินะคะ ทุกคนคือทีมงานคือเป็นสีแดง อันนี้วายุนะคะ ใช่ไหมอืม นักร้องอ่านี่นักร้องน้องก้องวายุนะคะ อันนี้ตอนที่ไปเยี่ยมน้องนะคะ อืมอันนี้ช่อช่อช่อเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องบิ๊กจากพี่ดิวนะคะอ่าสุดยอดมากๆนะคะ คนดีก็มีคนรักเยอะนะคะ คนไม่ผิดก็ต้องควรได้รับการ support นะคะ อันนี้น้องเจนนี่นะคะ และที่ขาดไม่ได้คือน้องเบสคำสิงนะคะ ซึ่งน้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนกันกับ น้องบิ๊กนะคะเขาก็เจออะไรมาเยอะก็สองคนนี้เขาก็จะเข้าใจกันนะคะทุกคนนะใดๆแล้วคือเป็นคนที่ขยันทำงานนะคะ อันนี้พี่ดิวก็น่ารักมากๆเลยนะคะ งานวันเกิดของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะโตเกียวมิวสิกนะคะ เอฟ ซี น้องบิ๊กนะคะ เพราะว่าแม่เพชรนะคะก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงของน้องบิ๊กเหมือนกันนะคะ ชอบคนทำมาหากินนะคะอชอบความในความขยันของน้องๆนะคะ เชื่อว่านะคะน้องอ่ะหลังจากที่ฟ้าหลังฝนก็จะสวยงามเสมอนะคะ ก็ได้รับโอกาสดีๆนะคะจาก ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะคะ รวมทั้ง ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เอฟ ซี ที่น่ารักมากๆนะคะน้องบิ๊กอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะ เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี คอย support คอยให้กำลังใจ คอยติดตามผลงานนะคะยังไงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะไม่ลืม เอฟ ซี นะคะ เมื่อ เอฟ ซี ตำหนิมานะคะ บอกกล่าวมาว่าอันนู้นไม่ดี อันนี้ไม่ดี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็พร้อมจะรับฟังนะคะ อันนี้เป็นรูปน่ารักนะคะของเพื่อนนะคะ พี่ดิวนะน้องบิ๊กก็มีความสุขคือ คือบอกเลยว่างานเป็นงานวันเกิดที่อลังการงานสร้างมากๆ แล้วก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักมีแต่คนใกล้ชิดนะคะ ที่ไปอวยพรวันเกิดน้องนะคะ แม่เพชรก็ขออวยพรวันเกิดให้น้องบิ๊กนะคะ ฟ้าหลังฝนก็ให้บอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกนะคะ มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็ปังปังปังมีเป็น brand ambassador หลายๆผลิตภัณฑ์นะคะอ่า ความดีน้องก็บอกว่าถ้าน้องพูดความจริงขอให้น้องรวยๆปังๆนะคะ น้องก็รวยแล้วตอนนี้ทุกคนน้องก็รวยแล้วใดๆแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะเพราะว่าทำงานเยอะเยอะนะทำงานเยอะมากไปเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะ ก็จะเป็น เอฟ ซี นะคะ คอย support น้องบิ๊กไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้รักษาความน่ารัก ความสดใสความทัศนคติที่ดีแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็แม่เพชรนะคะ ก็พยายามทำคลิปปะปะลงไปเรื่อยๆ